หลุดว่อนโซเชียล เปิดตัวคู่ชกดีกรีไม่ธรรมดาของ บัวขาว บนสังเวียน RWS หลังจากที่กลายเป็นข่าวใหญ่เมื่อ ดำ.com บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทยเตรียมกลับมาชกที่เวทีมวยราชดำเนินในศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ RWS ถือเป็นการกลับมาชกที่สังเวียนอันศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งในรอบกว่า 18 ปี ซึ่งนอกจากจะขึ้นชกในรายการ RWS ทั้งหมด 3 ไฟต์แล้วกำปั้นวัย 40 ปี จะนั่งตำแหน่งประธานคณะกรรมการพัฒนากีฬามวยของเวทีมวยราชดำเนินอีกด้วยถือเป็นก้าวสำคัญในความตั้งใจของเจ้าตัวที่ต้องการจะผลักดันวงการมวยไทยให้ไปสู่ระดับโลกอย่างแท้จริง ล่าสุดมีภาพหลุดคู่ชกไฟต์แรกของเจ้าตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็คือ คิงจูเนียร์ โคตะมิอุระนักชกดาวรุ่งสุดหล่อชาวญี่ปุ่นลูกชายแท้ๆของ คิงคาซู คาซูโยชิมิอุระตำนานกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเอง โดยนักชกวัย 20 ปีเพิ่งประเดิมไฟต์แรกในการต่อสู้ MMA ในศึก RIZIN 33 ไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาโดยเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกยูชิไปได้เพียงยกแรกเท่านั้นก่อนที่ปลายเดือนกรกฎาคมนี้มีโปรแกรมจะพบกับเฟลิเป้ มาโซนีนักสู้ชาวบราซิล สำหรับกำหนดการคืนสังเวียนของบัวขาวบัญชาเมฆในรายการราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ RWS ไฟต์แรกจะพบกับโคตะมิอุระในวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคมนี้ ซึ่งจากข้อมูลที่หลุดออกมาแฟนๆ สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง Workpoint 23 เวลา 21:15 น.เป็นต้นไป